ภาษาอะไรกัน ทำหน้าหล่อดิ
บาย บาย
เอามาเลยดีกว่าเอายังไปหลังไปหลัง
นี่นะคะ สวยมาก สวย
ของธรรมชาติ
นั่งเหงาเหงาอยู่ป้ายรถเมล์
La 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 Romantic Sunday. La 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 la. It's so beautiful.
ยูโรคนนั่งกันหมดแล้ว
คุณเติ้ลตะวันครับผมผู้กำกับที่ติดดินยิ่ง
ใครทำน้องคะทำไมหัวเปียกขนาดนี้คะ น่าชงฉัน
อุ้ยอุ้ยใครทำใครทำ
ใครไม่รู้เลย
ต้องไปรอดูของจริง
เดี๋ยวรอดูนะคะ
ดัดโยกดัดโยกกับหัวกระแทกหัวกระแทก ลงลงลง ลงลงเจอลูกนะเจอลูกนะ
โอ้โหลูกหน้าสูงมาก
ทางคูค่ะทางคูค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โค้งโค้งหนักมาก
เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานเลี้ยวซ้าย
ขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นสะพานด้วย
โอ้โหแสง
ผมได้ไหมเพื่อน
สดๆแล้วหงายแล้วหงายแล้วเดี๋ยว
ข้างหลังเขาคงตกใจกันแล้วนะ
ทำอะไรกัน